มา สาวหมอลำมาคือดาราหนังเถอะ เฮ็ดปุยลุยอยู่ โอละนอ เออแล้วว่าสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละมือสิบนิ้วผู้ขาก็กราบพระพุทธก็ให้ปองปัญญา ธรรมศาสดาให้นำโปกนำหอ คุณพระสงฆ์นอ พอให้นำขังนำบัง คุณผู้ทั้งธรรมังสังฆังนำสัว ให้นำโย นำ สอย ยามลำ เออ ลง ออย ละนอ พระคุณ เอ๋ย ผู้ใดสีฟอนใส่เสียงแค้นบ่แพงเด้อผู้บ่าวนาหัน ยกแรกไปแบบ อนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำกลอนย้อนยุค ลำใส่แค้น ดวงเดียวแบบโบราณสะก่อนเนาะแม่เนาะ แม่นว่าน้อนายแม่นว่าน้อนายมือสิบนิ้วเสียคือท่านใส่สองมือสิบนิ้วเสียคือท่านใส่สองเป็นจะท่องตัวใจขอย่อไว้ที่สูงก็ให้ลงบ่ลำมวนลำดีก็ให้ลงบ่ลำมวนลำนี่สมองมีปัญญาว่าก็จะมีข้างทั้งคุณอ้อให้นำย่อแกงกลมทั้งคุณอ้อให้นำย่อแกงกลมจมคาถายาของสมองนั้นเลียไหลไว้เทียบไปผู้เนาอยู่บนสูงไว้เทียบไปผู้เนาอยู่บนสูงมาโจนาว่ากินซอยปองอน้ำปองทำนองนั้นเอคือพินสามสายฟังแล้วแสงอวนไว้ทุกส่วนทางคุณพ่อแม่นั้น แม่ด้านให้มาคำลำแงงเสียงอย่าแห้งให้ลำมวนวันโอเสียงอย่าแห้งให้ลำมวนวันโอไอ้คนดูคนชมอยู่น้ำมาจนแกงย่ำแสดงไอ้คนปกเบอร์ให้ไปแรงใจหอดทุงคนอยู่สูงคือพระอินทร์อยู่ฟ้า อยู่ฟ้ามาคำสอยสู้บอลบ่ฮูกะซอยปัญญาบอนบ่ฮูกะซอยปัญญาเวลาลำเรือเดินมาของอ้ำยาฟอนยำมาเดินก่อนเดินก่อนไอ้คนสันเสือยองก็เสียงท้องลำมวนสาตะเดินเสียงไอ้วันวันขึ้นวันขึ้นคือของกาแสนทุกตัวแกวนแฟนสาวมา ทุกตัวแกวนเหล่าแฟนสาวมาหาวาสนาลำดีท่าที่พ่อเร็วอีกอย่างหนึ่งสาวมาเห็นอยากอาแนวสมไว้สิ่งกันเซ็งสาเมื่อเวลาผมขยับเท้าฟอนตาฟอนในคนยงว่างามไวถูกกับรัตนะทั้งสามไว้ถูกกับรัตนะทั้งสามผมพระตามห้อยคู่สื่อเสียงลอยฟ้าเวลาฟอนและเดินก่อนออกแอนเวลาฟอนและเดินก่อนออกแอนในแฟนแฟนโลกย้อนหลงคนใส่น้ำคำเก่าเอิญบอนว่าหาคุณคำเก่าเอิญบอนว่าหาคุณนี่นำหนุนนำคุ้มสู่ทั้งหลายทางคนละทางใต้ให้ไหลห่มสมสาอีกอย่างหนึ่งเวลาสบสายตาสาวหมอลำจังสี่ให้เขาอย่างก่อนคำยำกะเอิญออกปองของขังยำกะเอิญออกปองของขังทางกระถาเลี้ยงทองซอยแนวนำด้วยอมระด้วยนิยมมาเป็นปุ่มเป็นปุ่มแม่ส้มสาวหุ่มหีพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่ลำมวนเสียงดีคนฟังอะไรยองได้ยองว่าดีล้นลื่นเขา ลื่นเขาว่าดีล้นลื่นเขา บ้า ว่าแม่นหมอนำรัตนา เอาผัวมานำใส่เสือกสีคือกันมาแต่มาแต่เงินเดียวกันสะดอก
บอกให้เราถ่ายอยู่เฮือนได้เราลื่นลื่นตัวเรานำข่อยมากคือเก่า
เอาผัวมานำก็บบอกพี่บอกน้องเอาอันนี้ยกแรกแหกหมานใบอ่อย่อผู้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าสถา กินข้าวเจ้า